ทองขึ้นพรวดโรงรับจำนำวุ่นหมุนเงินจ่ายลูกค้ากินส่วนต่างกำไรค่าตึงประชาชาติธุรกิจไลน์ทูเดย์ โรงรับจำนำคึกคักรับทองขาขึ้นกว่าบาทละ 60,000 ทำผู้ใช้บริการแห่ใช้บริการนำทองมาจำนำและขยายวงเงินจำนำเพิ่มจากทองที่จำนำไว้ก่อนหน้าส่งผลให้สถานธนานุบาลของเทศบาลทั่วไทยต้องเร่งระดมเงินทุนสำรองมาจ่ายหมุนเวียน ดร.สมบัติชนะสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเปิดเผยประชาชาติธุรกิจว่าภาวะราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องบาทละกว่า 60,000 บาทส่งผลให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลของเทศบาลตำบลแม่ขรีนำทองมาจำนำจำนวนมาก เพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายและนำเงินไปลงทุนโดยบางรายที่ได้นำทองคำมาจำนำก่อนหน้านี้เมื่อนำเงินมาชำระดอกเบี้ยบางรายขอต่อยอดเพิ่มวงเงินจำนำขึ้นอีกเท่าตัว ทำให้ทางเทศบาลตำบลแม่คารีต้องกู้เงินจากธนาคารกรุงไทยนำมาเสริมสภาพคล่องให้สถานธนานุบาลจำนวน50ล้านบาท เพื่อเพิ่มเงินทุนสำรองในการใช้หมุนเวียนปัจจุบันแต่ละวันจะมีผู้เอาทรัพย์มาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีประมาณ2ล้านบาทและในปี 2568 สถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีมีผลกำไรกว่า16ล้านบาท ราคาทองอยู่ในช่วงขาขึ้นซึ่งเป็นไปตามภาวะกระแสเศรษฐกิจโลกทำให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลแต่ละวันมากขึ้น เพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายและนำเงินไปลงทุน โดยบางรายที่ได้นำทองคำมาจำนำในครั้งแรก เมื่อมาชำระดอกเบี้ยก็ยังสามารถต่อยอดเพิ่มราคาจำนำเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเช่นเมื่อก่อนราคาทองราคายังไม่ปรับเป็นขาขึ้นเคยวางจำนำเพื่อเอาเงิน 20,000 บาท แต่พอมาที่ทองคำปรับตัวเป็นขึ้น ซึ่งเป็นไปตามภาวะกระแสเศรษฐกิจโลกได้มาปรับวางต่อขอเพิ่มเงินขึ้นอีก 20,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาทเป็นต้น ดร.สมบัติกล่าวเพิ่มเติมว่าภาวะทองเมื่อปรับตัวขาขึ้นสถานธนานุบาลของเทศบาลทั่วประเทศ โดยเฉลี่ยแล้วจะมีรูปแบบแนวทางที่จะไม่ต่างกันที่จะต้องนำเงินมาสำรองหมุนเวียนเพื่อรับบริการผลิตภัณฑ์ที่ประชาชนผู้ประกอบการธุรกิจมาวางผลิตภัณฑ์เพื่อเอาเงินนำไปบริหารจัดการในครัวเรือนและลงทุนโดยเฉพาะสถานธนานุบาลของเทศบาลและอื่นๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท. ตัวเลขล่าสุดที่มีอยู่ประมาณ247แห่งทั่วประเทศ โดยแต่ละแห่งจะมีเงินหมุนเวียนเฉลี่ยบวกลบ1ล้านบาทวันจะมีเงินหมุนเวียนเป็นเงินกว่า247ล้านบาทวันภาพรวมทั้งประเทศเฉลี่ยประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทเดือนทั้งสถานธนานุบาลขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กซึ่งสถานธนานุบาลเป็นหน่วยธุรกิจสร้างรายได้สร้างงานสร้างเศรษฐกิจให้หมุนกระจายได้ทั่วประเทศได้อย่างดี นายธีรวีพึ่งตำบลผู้จัดการสถานธนานุบาลของเทศบาลตำบลแม่ขรีเปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจว่าสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กลายเป็นสถาบันการเงินหรือธนาคารชุมชนไปโดยปริยายในขณะนี้โดยมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวันโดยใช้ผลิตภัณฑ์เป็นทรัพย์เช่นทองรูปพรรณถึง 95% และผลิตภัณฑ์เครื่องมือทางด้านการเกษตรประมาณ 5% ประมาณ2ล้านบาทวันทั้งนี้ผู้มาใช้บริการมีประชาชนและจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง เพื่อนำเงินไปลงทุนต่อยอดทางด้านธุรกิจ ในวงเงิน2ล้านบาทวันที่หมุนออกจากสถานธนานุบาลที่ไหลลงเข้าผู้ประกอบการส่งผลให้เงินหมุนสู่ระบบเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะขยายตัว ขณะนี้เศรษฐกิจในพื้นที่ส่งผลให้มีการขับเคลื่อนไปในทิศที่ดีสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กลายเป็นธนาคารชุมชนไปโดยปริยายตั้งแต่ทองในช่วงขาขึ้น ทางสถานธนานุบาลจะต้องใช้เงินสำรองหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว โดยเฉพาะในช่วงระยะ 10 วันนี้ที่ทองคำกว่า 60,000 บาท และทยอยปรับตัวขึ้นเกือบจะแตะ 70,000 บาท 1 บาท ทางสถานธนานุบาลจึงต้องหาเงินมาสนับสนุน 50 ล้านบาท สำรองหมุนเวียนไว้ระ องค์รับจะพอหรือไม่จะมีการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์เป็นรายไตรมาส นายธีรวีกล่าวและว่าสำหรับสถานการณ์ความเสี่ยงราคาทองเกิดการผันผวนแก่งซึ่งฝ่ายบริหารโดยเฉพาะผู้จัดการสถานธนานุบาลจะบริหารเป็นเฉพาะกรณีเช่นทองปรับตัวลงก็จะต้องปรับตัวตามและทองปรับตัวขึ้นก็ต้องปรับตัวตามเช่นกันเพื่อให้สอดรับกับการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แหล่งข่าวระดับผู้บริหารสถานธนานุบาลเปิดเผยว่าในช่วงทองขาขึ้นโรงรับจำนำเทศบาลมีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นประมาณมากเป็น1เท่าตัว โดยเฉพาะจะเป็นเอาทองมาวางจำนำเป็นหลัก โดยเฉพาะในช่วงขาขึ้นตั้งแต่ 60,000 บาท และเกือบจะแตะ 70,000 บาท ประกอบกับระยะนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมและส่วนหนึ่งนำไปลงทุนประกอบธุรกิจตอนนี้สถานธนานุบาลเฉพาะในเขตยานเมืองเศรษฐกิจทั้งของรัฐและเอกชน ค่อนข้างจะเข้มข้นเชิงการแข่งขันกัน นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริประธานกรรมการฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุข MTS กล่าวว่ายังมองเป้าหมายราคาทองคำสิ้นปี 2568 นี้จะขึ้นไปถึง 4,400 ถึง 4,500 เหรียญได้หรือทอง